กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวโต้แชนแนลเนาะ มื้อนี้บ่าวโต้มาปล่อยว่าวพี่น้อง ก็คือว่าวเฮาได้สั่งมาจากประเทศไทยเนาะ มีสองอัน ว่าวแบ็คแมน และก็ว่าวนกอินทรีเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิขึ้นดีหรือบ่ ก็เพิ่งได้ของมื้อนี้เลย เฮาสิมาลองปล่อยลองเบิ่งเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะทุกคน ขั้นตอนแรกเฮาก็มาประกอบว่าวก่อนเนาะพี่น้อง นี่เลย เฮาก็มีอันเหล็ก หรือว่าอิหยังบ่ฮู้ เขาแถมมาให้เฮาเสียบใส่ จะมีล็อกให้เสียบ นี่เนาะพี่น้อง แล้วก็มีอีกทางหางมัน เดี๋ยวบ่าวโต้สิลองปล่อยว่าวนกอินทรีลองเบิ่งก่อน ว่ามันสิขึ้นดีบ่เนาะ ขึ้นดีอยู่พี่น้อง ตอนนี้ว่าวนกก็ขึ้นแล้วท่านผู้ชม พุ้นแหละ ก็สูงเติบเนาะ อันนี้บ่ทันได้ปล่อย ลองปล่อยอันหนึ่งก่อน อีกอันหนึ่งจะเป็นว่าวแบ็คแมน เป็นแบ็คแมน นี่เป็นนกอินทรี ซื้อมานะ อยู่ห้างเดียวกัน ซื้อมา ราคาก็ 100 กว่าบาทเนาะ ก็ถือว่าขึ้นดีอยู่ ว่าวอินทรีก็ความกว้าง ความยาวปีกมันทั้งสองข้าง ข้างละเมตร ก็รวมเป็น 2 เมตร เสือกสั้น ต้องเอาเสือกขึ้นอีกจักหน่อย เขาบ่เคยเห็นเขาก็หลั่งมาเบิ่งพี่น้อง คนเด็กน้อยก็หลั่งมาเบิ่งนำ <laughs> คนหนึ่ง โอเคท่านผู้ชม เมื่อกี้นี่อันงัวตื่นเนาะ ก็เลยเอาว่าวลงมาก่อน เพราะว่างัวตกใจ งัวแล่นปุ๊บ งัว 20 ปลายโตปุ๊บเตอะปุ๊บตื่น พู้นแหละ เพิ่นกำลังไล่เข้าคอกอยู่ ก็เลยเอาว่าวลงก่อนเนาะ งัวมันย้าน มันบ่เคยเห็น ก็เลยปบเข้าป่า เฮาก็เลยเอาว่าวลงมาก่อนแหละ ให้ลาวเอาเข้าแหล่งก่อนเนาะ จั่งปล่อยใหม่อีกเทื่อหนึ่ง โอเคท่านผู้ชม กะว่าวอีกอันหนึ่งเฮาบ่ได้ปล่อยเนาะ เพราะว่ามันค่ำแล้ว เดี๋ยวสิกู้เชือกบ่ทัน ย่านมันค่ำ แล้วก็มีอันเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะมาหลิ้นนำ <laughs> อยากได้ว่าวลาว <laughs> คักลาวว่า ว่าวปลาคักขนาด คือเฮามาปล่อยเบิ่งเนาะ ก็ขึ้นดีอยู่พี่น้อง ก็พู้นแหละอยู่เทิงพู้นแหละน้อยๆ มันขึ้นสูง เชือกที่เขาแถมมาให้กัน 100 เมตร 100 เมตรก็ขึ้นประมาณนี้เนาะ ลมแฮงหลายมันก็ขึ้นบ่สูงปานใด บ่คือว่าวที่เฮาเฮ็ดเองเนาะ ถ้าว่าวเฮาเฮ็ดเอง ว่าวหางปลานี่ ลมแฮงนี่แฮงขึ้นคัก แต่อันนี้ต้องลมพอดีงามมันจั่งขึ้นดี ถ้าลมแฮงหลายมันก็ค่อยลง มันแฮงโพดเนาะพี่น้อง กะสิประมาณนี้เนาะทุกคน มีเด็กน้อยมาเบิ่งนำเนาะ สี่คนมาเบิ่ง เขาว่านก เขาว่ามาเบิ่งใกล้ๆ พัดว่าว เขาว่าคักอีหลี บักใหญ่หนึ่ง ใหญ่คักบ่
ใหญ่
เบิ่งบ่ขาดสายตาเลย <laughs> เคยแต่กี้ก็สิแลเห็นว่าวนกก็สิก็อยากได้เนาะ แต่กี้เฮาก็บ่มีเงินซื้อ เฮ็ดอันถุงยาง เอาถุงยางผุยมา แล้วก็ไปล้าง แล้วก็มาปาด เฮ็ดเป็นว่าวอันธนู ว่าวสี่เหลี่ยมพี่น้อง แต่กี้ก็ปล่อยแถวนี้แหละ แต่กี้แถวนี้ก็ต้นไม้หลาย กอไผ่บ้านก็หลาย แต่ว่าตอนนี้เป็นเฮือนคนไปแล้ว ทางพุ้นก็เป็นเฮือนคนแล้ว นี่เลยทุกคน ก็สิประมาณนี้เนาะ เด็กน้อยเพิ่นก็มาเบิ่ง บ่เคยเห็น เด็กน้อยบ้านเฮาบ่เคยเห็นว่าวนก เพราะว่าวแบบซี้นี่ มันบ่มีขายเนาะ อยู่ประเทศลาว ต้องสั่งมาแต่ไทย ผู้ใดอยากได้ก็ต้องซื้ออยู่ไทยอยู่แหละ ถ้าอยู่ไทยนี่หลาย เขาเฮ็ดขาย ว่าวแบบใดก็มี นี่เนาะ ลมแฮง ลมแฮงหลายมันก็อยากลงจั่งซี้แหละ ลมมันแฮงโพด อย่าไปใกล้เด้อ เดี๋ยวมันตกซับหัว ให้มันตกก่อนจั่งแล่นไปปล่อย ลมมันแฮงแล้วมันอยากตก ตอนนี้บ่าวโต้ก็กำลังกู้ว่าวเนาะ เพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้ว ก็สิได้เมือแล้ว เฮากู้ว่าวแล้วเฮาก็สิเมือเฮือน แล้วก็มีเขาเอาว่าวเนาะ เด็กน้อยเอาว่าวมาปล่อยนี่ ว่าวสองหางนี่ แล่นอยู่ ว่าวสองหางน้อย แดดก็ส่องหน้าแฮมขนาดเนาะ แล้วก็มีคนมาเบิ่งว่าวอีก ขี่รถถีบ ปั่นรถถีบมา ปั่นจักรยานมาเบิ่ง แดดแฮงพี่น้อง เชือกก็เข่งขนาด ดึงแต่บ่อยากไป เพราะว่าว่าว 2 เมตรเนาะ 2 เมตรมันก็ใหญ่เติบแหละ สูงกว่าคนอีก เดี๋ยวขอกู้ว่าวก่อนเด้อพี่น้อง บ่าวโต้ก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะพี่น้อง ก็คือเฮาบ่ได้ไปทางใด ก็ติดภารกิจอันเวียกในเฮือนนี่แหละ บ่ได้ไปถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ เพราะว่ายอดวิวเฮาก็ตกหลายขนาดเลย เพราะว่าบ่ได้ลงคลิป ลงคลิปบ่ต่อเนื่อง ยอดวิวก็คนก็บ่อยากเบิ่งเนาะ ก็ไผที่เบิ่งอยู่ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ຊິເມືອແລ້ວບໍ່? ເຄັ່ງເດ້ ดึง เข่งขนาด
ມັນຈູບເນາະ.
ປະ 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 ກູໄວ້
ເດວ່າຕົວນີ້ກໍມີ. ໄປຊື້ຈັກພັນວະນີ້?
ຊື້ມາໃສ່ ຊື້ 100 ກວ່າບາດ 100 ປາຍ 30-40 ພັນນີ້ແຫຼະ.
ແຕ່ເຈົ້າຊື້ໃຫ້ໄປບໍ່?
ຊື້ມາປ່ອຍໄວ້ໄລ່ນົກ ໄລ່ນົກບັດຍາມອັນດຳນາຈັກໜ້ອຍ ເວລາຫວ່ານກ້າແລ້ວເອົາປ່ອຍ ມັນໄລ່ນົກ ນົກກໍບໍ່ກ້າມາກິນເຂົ້າ.
ມັນເຫັນນົກມີຫຍັງເນາະ.
ມັນເຫັນມັນວ່າແລ້ວ ມັນກໍຢ້ານ ໄກ່ກໍຍັງຢ້ານ ງົວກໍຍັງຢ້ານ ປົບ ງົວກໍປົບຕາຕີ
ຄວາຍກໍຍັງຢ້ານ.
ໂອ້ ຕົກລົມແຮງ. ລົມແຮງຂະໜາດ.
ເອົາລົງເລີຍ. ເຈົ້າຄືບໍ່ເອົາລົງ?
ບໍ່ ລົງກະກູ້ເຊືອກຍາກເລີຍ. ປະ ປະ ປະເຊືອກໄວ້ກ່ອນ.
ຜີ ຜີຄົນງານ.
ປະໂລດ ໃຫ້ມັນເຄັ່ງໂລດ ມັນຈັ່ງແໜ້ນ.
ມັນຈັ່ງດູດໄປໄດ້ເນາະ. ເປັນຜີ ໂຕກໍເປັນຜີ. ໃສ່ໃໝ່ນະອັນນີ້.
ໂອ້
ມາ ມັນເກີບເດີ. ເຮີ້ຍ ອັນນີ້ ເຮີ້ຍ ມັນຕ້ອງເຮັດຕຽມຫຼານໄປເດີ.
ຖ້າເບິ່ງເດີ ມັນລົງມາ. ເຫັນແລ້ວບໍ່? ມັນລົງມາ ໃຫຍ່ບໍ່? ຍັງບໍ່ເຫັນເນາະ. ດຽວຖ້າເບິ່ງມັນລົງມາ. ໃຫຍ່ກວ່າຄົນອີກ ສ່ຳລົດໄຖນີ້ 2 ເມດ.
ເອົາລົງມາດູ.
ລົງເລີຍ.
ຢ້ານມັນໄປໃຫ້ ເຊືອກເຂົາຈະແຖມໃຫ້.
ເອີ ແຖມໃຫ້
ຢ້ານມັນໄປໃຫ້
ແຖມໃຫ້ມັນກໍຍາວ.
ມາ ຢຸດ ຢຸດ ເຕັງ ເຕັງເປັນກຳມະການ ຕັ້ງເປັນໜຶ່ງເລີຍ. ຢຸດ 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 ເຕັງທີໜຶ່ງ.